สุดยอดคุณผู้ชมครับขอเพลงญี่ปุ่นซึ้งๆ
หลงปัง หลงหลง
ไอ้บ้า
โอ้โหในที่สุดเราก็เจอจนได้ฮะ
อ่านป้ายเลยครับผมอ่านออกครับอ่านว่าอาหารปลา
ซากุระ
อ๋อทีมงานพร้อมทำงานหน่อยฮะโอเคครับ
เฮ้ย
สนุกอ่ะ
กินซากุระ
เอ้ย
เออคนนี้
สนุกอ่ะ
แล้วเดี๋ยวโอ๊ย แล้วเดี๋ยวคนคนญี่ปุ่นแม่งมองเว้ยเล่นอะไรกัน
บ้านมึงไม่มีกันเหรอ
ไม่มีสิ
ไม่มีไงเขาบอกว่าตอนนี้มันจะเหลือแต่ที่ฮอกไกโด
อ๋อ
เพราะอากาศมันจะหนาวกว่าที่อื่นเมืองอื่นหมดแล้ว tokyo tokyo ไม่มีแล้วเฮ้ยเรามาเจอหนึ่งต้นอ่ะโอ้โห
มันรอเราไง
ไปเป็น feel
ฟินฟิน
ไปเป็น feel แบบได้
ฟิน
feel จริงนะเลย อุ้ยทุย
โรแมนติกที่สุด
คุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราเดินทางมาด้วยจักรยานนะฮะจากโรงแรมที่พักนะครับ มาถึง
แล้วมือเป็นไรฮะ
อะไรครับ
มือเป็นไรฮะโอ้
ตอนนี้อุณหภูมิที่เรากำลังอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าโมงสี่สิบเก้านาที
เฮ้ยทำไมลาหมดเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกบอกเขาปิดแอร์เลยว่าให้ลมโอ้
อุณหภูมิได้ประมาณสิบหกองศา
ประมาณสิบหกองศานะ
แต่ลมแรงมาก
ข้างหลังเรานี่อะไรคุณ
วันนี้เราจะพามาดูเรียกว่าเป็น ECO Full Town
อ๋อ
เป็นโครงการหนึ่งในโครงการนะครับที่ Toyota เป็นผู้ร่วมคิดค้นนะครับในการสร้างเมืองจำลองที่ใช้พลังงานทดแทนแบบ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ผมตื่นเต้นมากอยากดูมากแบบได้ยินได้ยินได้ยินมาตลอด
ทั้งบ้านทั้งรถน่ะก็คือพลังงาน
ใช่ เมื่อกี้แบบเห็นแบบรถมีแบบที่เสียบชาร์จ
อีโก้หมดเลย
อ่าอ่า
เป็นแบตแบตเตอรี่เสียบชาร์จทุกอย่างมันเสียบชาร์จหมดเลยอ่ะ
คือที่นี่ไม่มีการใช้น้ำมัน
ไม่มี
ไม่มีการใช้แบบว่าเอ่อ
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนะฮะ
ไม่เกี่ยวสำหรับผู้สนับสนุนของเราขอบคุณคร
โตโยต้าขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ toyota
toyota
เจมาชอบอะไรที่ควบคุมได้ เหมือน V-Control ใน vios ใหม่ พบการทรงตัวที่เหนือชั้น สัมผัสความเงียบ ที่มากกว่า ตอบสนองได้แม่นยำ มั่นใจในทุกสถานการณ์
พี่เจม
V-Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูม Toyota
ที่
登録してある車のみ เขาบอกว่าไอ้แท่งเนี่ยที่มันตั้งๆอยู่เนี่ยคือปกติมันจะขึ้นมาเพื่อไม่ให้รถข้างนอกเข้ามาได้
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นรถที่ลงทะเบียนกับที่นี่ไว้แล้วเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์บอกว่าสามารถเข้ามาได้พอรถมาปุ๊บนะ
อืม
แท่งมันจะหดลงมา
เออ
รถก็สามารถแล่นเข้ามาได้ แล้วไฟตรงนี้ก็จะติด
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพื่อเป็นการแยกว่าให้รถอยู่ทางนี้ แล้วก็ให้คนเดินถนนนะอยู่ทางนี้จะได้ปลอดภัย มีคนเดินข้ามนะ
เออ
อ๋อคนเดินข้ามไฟแดง
ใช่ไฟไฟจะเป็นสีแดง
บ้านนี้เขาอะไร
เขาเขียนว่ารถผ่านอยู่ค่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีไฟเขียวไฟแดงค่ะ ในเมืองเนี่ยจะมีเป็นป้ายแล้วก็จะมีเท็กซ์ขึ้นบอก
อ๋อ
เออ
สัญญาณ
เอ้ย
สนุกเนาะ
สนุกสนุก
อืมอยากขับมั่งอะ
อยากเอออยากลองขับดูมันน่าจะนิ่มๆนะ
อ่ะไปต่อ next station ต่อดีกว่า
ไปบ้านเลยไหม
อยู่ๆชวนไปบ้านบ้าหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงสมัยนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยโอ้
ว้า
เอ้ยบ้านตัวอย่างไงรถ
อยู่ชวนไปบ้านโอ้โห
โดโมอาริกาโต เรียนมาเมื่อคืน
続いてはスマートハウスをご紹介。
ตลอดตลอดญี่ปุ่นนี่ทางเขาจริง
光で電気を作る
ใช่
ต้องยอมรับเลยว่า
でございます。
เฮ้ย
ซึ่งตะกี้เขาให้ดูด้านบนว่ามันมีแผ่นโซล่า
อ๋อ
これは電気自動車のコムスと言います。
นั่งกันไม่ละ เฮ้ย
เป็นรถรุ่นคมซึ่งเป็นรถใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นซิปรูดด้วยอ่ะ เป็นซิปรูด
อ่ะหยอดเหรียญตรงไหนลูกมาหยอดเหรียญตรงไหนลูกมา
เจ็ดแสนเยน
เจ็ดแสนเยน
เจ็ดแสนเยนสองแสนกว่าบาท
บาท เจนนี่ขับได้เอาดิ
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฟเดี๋ยวดิฟโชว์เลยเดี๋ยวจะซัดให้ทะลุเอา
スピードはどこまで出しますแต่วันนี้ต้องขับช้าๆนะคะ
あまりスピード出さないように。
เพราะว่าลมมันแรงมากเดี๋ยวรถล้ม
เฮ้ย
โอ้เขาบอกว่ารถคันนี้ได้ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
แล้วก็เป็นรถใช้เงียบมาก electric
เดี๋ยวซัดซัดเต็มเหนียวเลย
ไฟฟ้า เยี่ยมเลยอ่ะ
รถไฟฟ้าคืออย่างนี้ก็ไม่มีควันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับรถไฟฟ้านะฮะ
จะขับไปชนแท่งเลยค่ะ
drift เลย drift drift มันสวยดีอ่ะสองแสนก็
เนาะ
ก็เจ๋งอ่ะบ้านเราขับก็เท่อ่ะ
เฮ้ยน่าขับไปส่งพิซซ่าได้อย่างเงี้ย
โอ้โหเบรกเบรกเอ๊ะ โอ้โหเป็นไงยังไงในโฆษณา
อ๋อ
หน้าตาคุณมันให้หมดเลยว่ะเหมือนโฆษณาเหมือนแบบเหมือนว่าทำ ad ให้เขาเลย
งั้นงั้นผ้าลงไปเล่นบ้างไหม
อ่ะผมขอลองขอลองขอ
เออ
เอา
ลองหน่อยขอ
เออเออ
เป็นผ้าบ้าง
ลองหน่อยขอลองหน่อยเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องคาด
เออ ซีตเบล
โอเค
เฮ้ยไปได้เลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย
ห้าสิบกิโลเหรอ
ไม่เกินห้าสิบ
ไปเต็มเหนียวเต็มเหนียวจัดไปมันน่ารักจริงนะ น่ารักมากอ่ะหมายถึงรถนะฮะไม่ได้พากุ้ง
ความใฝ่ฝันเป็นจริงได้ขับรถในประเทศญี่ปุ่น
เฮ้ย
เลโก้บอกเขาดิ
ไหไห
จ่ายตังค์ตรงไหนขอสองคัน พอส่งกลับกรุงเทพ
欲しいから買って帰って
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักรถผมว่าสองคนดีไม่ยกขึ้นอ่ะ
เบา
ประมาณสี่ร้อยโลฮะ
โอ้เบาถ้าเกิดว่าระบบโอเคนะเดี๋ยวผมจะซื้อกลับไปติดที่บ้านตัวเอง
อย่างนั้นเลยฮะ
ขอมาดูก่อนว่าราคาทุกอย่างโอเค
ซื้อรถด้วยนะ
อ่ะซื้อหมดฮะวันนี้ผมซื้อหมดฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่ชาร์จรถแน่นอนอันนี้ดูทรงแล้
ใช่สำหรับรถยนต์
อ่า
ว
เป็นอย่างนี้
โอ
เหมือนปั๊มเหมือน้ปั๊ม
นี่เอง
เมื่อกี้ลมแรงนะฮะทำผมหน่อยดีกว่าครับผม
ไม่เคยลองเดี๋ยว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 ถามมันช็อตได้ไหม
เออเปิดเปิดไฟลองเปิดไฟอยากลอง
ริวเดงใช่ไหม
มันช็อตได้ไหม
ริวเดงนี่ริวเดง
できます。
เฮ้ยได้เหรอ
โดนตัวคนไม่เป็นไรค่ะก็คือไม่เจ็บปวดไม่เจ็บ
อ๋อ
ไม่เจ็บนะลองลองได้ไหมลองลอง
やってみてもいいですか
อ่ากลัวทำไมกลัว
เฮ้ยทำไมกลัวทำไมกลัว ทำไมกลัว
大丈夫なんじゃないです
ทำไมกลัว
แต่ว่าอย่าดีกว่า
ที่ ผู้ชมครับถึงแล้วฮะบ้านที่เขาบอกว่าเป็นบ้านใช้ระบบแบบว่า
เฮมุสึ
เอ่อเฮม
เฮม
เฮมส์นะฮะคือไม่มีไม่มีการใช้แบบพลังงานอื่นเลยนอกจากโซลาร์เซลล์
จากพลังงานแสงอาทิตย์ที่แปะแปะไว้บนข้างบน
ครับจะหลอดไฟจะทีวีจะอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นระบบแบบทุกอย่างคือเป็นธรรมชาติหมด
こちらは現在の電気の使用状況をエリア別に表示したもの。
อันนี้จะโชว์ว่าใช้ไฟที่ตรงไหนไปบ้างแบ่งตามเป็นห้องเลยค่ะนี่ก็ห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องอาบน้ำห้องเด็กห้องญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ฝั่งสีฟ้านะคะจะเป็นไฟฟ้าที่ให้กำเนิดได้ขึ้นมาแล้วก็สีเหลืองนี่จะเป็นไฟฟ้าที่ใช้ไปแสดงความความมากน้อยด้วยความใหญ่ของวงแหวนนะคะ
今は消費が発電より多いので、あの買ってます。
จะเห็นได้ว่าปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้เองกับปริมาณที่ใช้เนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะไฟฟ้าไม่พอใช้เขาก็เลยต้องซื้อไฟด้วยค่ะอันนี้คือจำนวนไฟที่ซื้อ
แล้วตอนนี้ใช้อะไรบ้างอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นโอคุโระค่ะห้องอาบน้ำ
อ๋อมีคนอาบน้ำอยู่ตอนนี้ เราไปดูเราไปดูตรงนั้นดีกว่ามีคนอาบน้ำอยู่เฮ้ย
すみませんすみませんすみません
すみませんแปลว่าอะไร
นั่งด้วยนั่งด้วย
สักอย่าง
ให้
ให้เกียรติเจ้าของบ้านอ่ะให้เกียรติเจ้าของบ้านอ่ะ
ภาษาอะไร
ให้เกียรติเจ้าของบ้านอ่ะ
ให้กูกลับบ้าน
ให้เกียรติเจ้าของบ้านด้วยนั่งดีๆอันนี้คือเสื่อทาทา
ทาทามิ
เสื่อพันธมิตรเนี่ยนะ
ทาคามิฮะเป็นเสื่อญี่ปุ่นนะครับ
กลิ่นหอมอ่ะชอบอ่ะ
ไอ้ดมกระทั่งเสื่อครับผมที่โมจิคืออะไร
ก็เป็นในจอตะเกียบ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะกดรถยนต์ซิจะมีอะไรเนี่ยอ๋อก็เหมือนตะกี้นี่หว่าอันนี้เซ็ตรถยนต์เหรอเดี๋ยวดูซิ
นี่ไฟเข้านี่
このヘムスと太陽光パネルや イーブイ、ピーエイチブイ、あとは蓄電池、合わせて使うことによりまして、お家の中でシーオーツーをななじゅっパーセント抑えましょうという取り組みを豊田市はしています。
ก็คือจากการใช้ร่วมกันนะคะระหว่างเฮมระบบเฮมนี้แล้วก็ไฟโซล่านี่แล้วก็รถยนต์นี่แล้วนี่ก็ที่เก็บไฟนี่ทำให้ ซี โอ ทู เนี่ยนะจุปะ
ななじゅっパーセントです
ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันไม่มีน้ำมันไงแล้วมีคนใช้ยังเออมีคนซื้อไปใช้ยัง
豊田市の高橋地区東山地区ってふたつのコミュニティでろくじゅうなな世帯の方が使ってます。
ก็จะมีสองเขตในอำเภอนี้ค่ะเขาใช้อยู่
ใช้แล้ว
หกสิบเจ็ดครัวเรือน
ตอนนี้เหรอ
ค่ะใช้แล้ว
เจอปัญหาแล้วไหมระบบเนี้ย
ฝนตกอ่ะฝนตก
ฝนตกอ่ะมืดๆฝนตก
雨が降ったら発電しない
อ๋อถ้าเกิดฝนตกเราก็คือจะไม่ผลิตไฟฟ้า
อ๋อก็คือใช้ไฟฟ้าบ้านปกติอ๋อคือมันเป็นการแบบไฮบริดกันคือใช้ไฟฟ้าบ้านกับใช้นี่ไปด้วย
มีไฟจากภายนอกที่เราซื้อมาด้วยไง
เออเออก็ดีนะ
雨が降ったら
เออเอออย่างงี้ดี
発電しないからピーエイチブイに貯めてある電気を使って太陽光で発電できない部分
ก็ผลิตไฟไม่ได้ก็จะใช้ไฟที่เก็บเอาไว้ในที่เก็บสำรองอะค่ะ หรือไฟรถยนต์ก็ดึงมาใช้ในบ้านได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ฮะ
ติดที่ไทยไหมเพราะเอิญคฤหาสน์ผมกำลังจะเสร็จเอ่ออยู่แถวหนองจอก
海外にも使いますか？タイで使いたいので。
ヘムズ
うん。
เออ
あの使えるようになると思います。
ก็
<laughs>
เขาบอกเขาต้องเอาเขาไปอยู่ด้วยเ
สักพักน่าจะใช้ได้ค่ะ
ฮะอะไรนะ
ผื่อระบบมีปัญหา
เอ่อไม่ต้องแปลนะก็ก็โอเคอยู่ ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล ที่โมจิ จากการที่ได้ฟังเขาอธิบายนะครับถึงเจ้าระบบเฮมส์นะฮะ
เออเฮมสุ
ของของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็มีมะเฟืองกินเหมือนกันนะครับผม
ขนุน
ไม่ทำให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าไอ้บ้านแบบนี้มีจริงอ่ะคือแบบใช้ทุกครัวเรือนอ่ะอย่างนี้เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
คิดดูแล้วปีนึงมันลดเท่าไหร่โคตรของโคตรคุ้ม
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรฮะ
ปีนึงเท่าไหร่
ก็แล้วแต่บ้านจะจะจะถามทำไมเนี่ยเป็นผมผมจะยอมไปทดลองที่บ้านเลย ขอเป็นบ้านตัวอย่างในการทดลองเลย
ยอมไปทดลองที่บ้าน
แต่ต้องเออสายไฟอะไรต่างๆเดินดีหนึ่งเพราะว่าหนูเยอะ เอาเป็นว่าก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วชื่นชอบนะครับ ก็ก็ลองมาที่นี่ดูแล้วกัน
เฮ้ยจริงๆผมว่ามาดูแล้วคุ้ม
แล้วตอนนี้เราไปไหนต่อ
ね、こっちます。
รถรุ่น อี คิว นะคะ รถใช้
อี คิว
อืม
ไฟฟ้า で
เฮ้ย
一です。
あ、あの日本とアメリカで
สนละเริ่มสน
มีวางจำหน่ายในญี่ปุ่นกับอเมริกาทั้งหมดแค่ร้อยคันเท่านั้นค่ะ
อินไท ดูมันเล็กไปเลยไม่ซื้อ นี่รวมจากไหนเนี่ยจะซื้อทุกอย่างเลยกู
<laughs>
それではさっき車走って電気
เอ๊ะ
คันนี้คันนี้
使ってしまったので、皆さんにここで充電してもらいます。
บอกว่าตะกี้นี้รถไปวิ่งมันใช้ไฟไปแล้ว
お願いします。
เราต้องเติมไฟเพิ่มเข้ามาลองเติมกันดูดีกว่าค่ะ
อ๋อ
เช็ดกระจกสิเราเช็ดกระจก
แหม โทษครับ ให้เด็กปั๊ม
あてて
はい、グッと押し、はい、オーケ
เสียบเข้าไปนะคะ
And
入れました
ー。の、これ、これで オーケー です。
อ๋อแค่ทำอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ
ฮะ
ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเลย
finish
よし。
อ๋อ
แล้วก็แช่แช่ไว้กี่กี่นานอ่ะ
時間どのくらいですか？
えっと、
充電は。
กี่นานนานเท่าไหร่
さんじかんですね。さんじかんでひゃっキロ走れます。
ถ้าเกิดว่าชาร์จสามชั่วโมงอ่ะจะวิ่งได้ร้อยโลฮะ
โอ้โห
เราวิ่งไกลๆเนี่ยมันได้แค่ร้อยโลมีมีปั๊มไฟฟ้า
遠いところでひゃくキロ以上だったらどうなりますか？
はい。ひゃくキロ以上だったら、豊田市には無料で充電できる
อ๋อ
スポットがたくさんあります。
คือถ้าเกิดว่าเป็นแค่ในเมือง Toyota เนี่ยค่ะ เขามีจุดเติมไฟฟรีให้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อเห็นแล้วไอ้ปั๊มเขียวๆแถวโรงแรมเราอะปั๊มเขียวๆอะ
อ่า
コンビニとか車屋さんとかはあるんですけど、
โอ้
場所が限られてしまいます。
ครับ
ก็ถ้าออกไปนอกเมืองเนี่ยมันก็คือจะมีที่เติมได้อย่างเช่นในปั๊มแก๊สหรือว่าเป็นใน convenience store ค่ะ มีที่เติมได้แต่มันจะไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอ
愛知県以外も今まだまだあるんですが、
อ๋อ
อ่า
数が少ないです。
แล้วถ้าออกนอกจังหวัดไอจิไปเนี่ยมันก็ยังจะพอมีบ้างแต่ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่อย่างนั้นอยู่แค่ในจังหวัดเถอะ
อ๋อเอาละ
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งไปแล้วไปหมดกลางทางทำไงอ่ะ
途中でなくなったらどうなりますか電気が。
電気がなくなったら、あの、なくなる前に充電をお願いします。
เข็นดิ
ก็ต้องเติมก่อนจะหมดสิวะ
ไม่สมมติมันหมดอ่ะ
เฮ้ยมีวะด้วยเฮ้ย
สมมติมันหมดอ่ะสมมติมันหมดอ่ะต้องบอกว่าครับว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่มากรถก็น่าใช้
เฮ้ยมีวะด้วยเฮ้ย อืม
นะครับผมพนักงานก็น่าสนทนาด้วย
<laughs>
อากาศก็ดีไม่ไร้มลพิษมากที่นี่มันสุดยอดจริงเลยอ่ะ
เออใช่อากาศดีมาก
นะทุกอย่างก็ดูแบบ ที่โมจิ อ่านะครับวันนี้เราก็นะครับได้ความรู้มากมายเลยที่ ECO Full Town นะครับ
ใช่แล้ว
ก็เราขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับชิซุกะใจแอนโนบิตะนะครับผม
เฮ้ย
ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
เออแล้วก็ขอบคุณเขาหน่อยแล้วกันว่าเขาเที่ยวพาเราเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
今日は案内してくださってありがとうございました。楽しかったです。
ありがとうございますนี่คือรถของเขาครับคุณผู้ชมครับนี่รถแปลงมาเป็นล้าน
เฮ้ยจริงเหรอ
ห้าล่ะ
ฮาราสั่ง
ห้าล่ะแอมนาเดช
อ่ะ
นาเดช
なんで
แย่
なんで
なんでさ
แย่นาเดชสั่งลูกค้าเขาที่ประจำประจำเป็นแบบเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เขาเคยจีบลูกค้าไหม
あら、ちょっとあのーお客さんを口説いたことありますか？
ทำไมคนต้องมากินร้านเขามันมีสูตรเด็ดตรงไหน
同じ同じものを上がない。これもこれも。
อ๋อ
อะไรฮะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอ้โหมันต่อยปากแตกให้เขาเถอะให้เขาเถอะกินดีกว่าเดี๋ยววัดกันครับหมูของไทยกับญี่ปุ่นหมูปิ้งใครแน่กว่ากัน
เจมาชอบอะไรที่ควบคุมได้เหมือน V Control ใน vios ใหม่ พบการทรงตัวที่เหนือชั้น สัมผัสความเงียบที่มากกว่า ตอบสนองได้แม่นยำมั่นใจในทุกสถานการณ์ V Control เจมส์สั่งได้คุณก็สั่งได้ลองเลยที่โชว์รูม Toyota